กำหนดตัว card เนี่ยให้มันสื่อนอกจากตัวเลขแล้วบางทีการดูตัวเลขก็ต้องตีความมาดูมาเทียบกับ ห้าสิบ แต่พอเห็นสีปุ๊บ คือสายตามนุษย์นะครับพอเห็นสีแล้วมันเข้าใจมากกว่า เข้าใจได้ได้เร็วกว่าไม่เข้าใจได้มากเข้าใจได้เร็วกว่าว่ามันมันมันคือ ดีหรือไม่ดีนะครับ บวกหรือลบนะครับโอเค ตอนนี้เราทำได้ทั้งสองอันแล้วนะครับผมอยากเชิญชวนวิธีการทำอันต่อไปก็คือ copy นะครับ แล้วก็ copy มา ผมอยากให้เราทำแบบนี้เลยฮะ copy แล้วก็ Control V มาเห็นไหมฮะผมกด Control V มานะครับ ตอนนี้เราทำ total sale แล้วเราทำ total profit ก็ใช้วิธีเดียวกันเดี๋ยวผมเอา sale ออกก่อนนะครับ เอา target ของ profit yearly profit profit target yearly โอเค แล้วก็ Control V ไปอีกครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาเอาเป็นมันนะครับเป็นรายเดือน target รายเดือนนะครับ sale sale ก่อน sale target รายเดือน ผมใส่สูตรไว้ให้หมดแล้วนะฮะอยากรู้ว่าสูตรยังไงก็กดเข้าไปดูก็จะเห็นนะฮะในในบาร์จะมีสูตรอยู่ sale target monthly โอเค แล้วก็ตกลงสุดท้ายก็เป็น profit monthly นะฮะ profit monthly target โอเค อันนี้ผมตั้งตัว เค พี ไอ